สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราก็มาแลกกันนะครับว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีสภาพอากาศเป็นแบบบ้างนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่ครับผิวพื้นนะครับ ก็มี ตัวพายุไต้ฝุ่นนะครับมีการปกคลุมนะครับอยู่ทางด้านของ ทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งนะครับทางด้าน ประเทศจีนตอนล่างนะครับแล้วก็อีกตัวหนึงก็คืออยู่ทางด้าน มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับเป็นพายุ โซนร้อนนะครับฮาลองนะครับตอนนี้ก็มีการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกนะครับ เราก็ภาคใต้บ้านเรานะครับจะได้รับอิทธิพลมาจากตัว ลมมรสุมนะครับตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมในพื้นที่ทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้นะครับ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับจะมีค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับส่วนตอนล่างในวันนี้เมฆค่อนข้างจะน้อยนะครับ ส่วนผลการตรวจการโดยเรดาร์ชุมพรนะครับเห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะครับอยู่หน้าชายฝั่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดชุมพรนะครับกลุ่มฝนดังกล่าวเนี่ยก็มี การปกคลุมอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับไม่ได้มีการเคลื่อนตัวเข้ามา บริเวณพื้นดินนะครับ ส่วนผลการตรวจการโดยเรดาร์หาดใหญ่นะครับก็ยังไม่มีการตรวจพบกลุ่มฝนนะครับในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ มาถึงรายงานอุณหภูมิภาคใต้ ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดแล้วว่าวัดได้ สามสิบห้าจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ ยี่สิบสามจุดสอง องศาเซลเซียสที่ ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัดได้ ยี่สิบสามจุดสอง องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของรายงานปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตั้งแต่แต่ตีเจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานถึงตีเจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับก็มีฝนกระจายตัวได้ในพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะครับลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับแล้วก็ปริมาณเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ของฝนเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีรายงานฝนหนักเข้ามาด้วยนะครับในพื้นที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ด้วยกันสองสถานีนะครับที่แรกก็คือที่ ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะครับอีกที่นึงก็คือที่ตำบลบางจากอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ปริมาณรุดเมื่อวานนี้นะวัดได้ ห้าสิบแปดจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนหลายพื้นที่นะครับเกณฑ์กระจายฝนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบของพื้นที่นะครับถ้าเรามาได้เป็นรายจังหวัดเนี่ยในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สามสิบของพื้นที่นะครับส่วนตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับในช่วง เวลาบ่ายถึงหัวค่ำนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเพิ่มขึ้นก็ต้องฝากเตือนพี่น้องประชาชนต้องระวังอันตรายที่มาจาก ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมนะครับวันนี้ลมก็ลบมาเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้คลื่นทะเลเนี่ยห่างฝั่งออกไปสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองมาคุมเนี่ยสูงได้มากกว่าสองเมตรนะครับก็เตือนพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ มาถึงคาดหมายสภาพอากาศจะไว้ข้างหน้านะครับแล้ววันที่ห้าถึงสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับในช่วงวันที่ห้า หก เจ็ดถึงแปดเนี่ยสำหรับพื้นที่ทางด้านภาคใต้ฝั่งตอนบนเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่นะครับส่วนตั้งแต่วันที่เก้า ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยฝนมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งด้วยนะครับ ส่วนบริเวณทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตอนล่างนะครับในช่วงวันที่ห้าถึงแปดตุลาคมนี้นะครับจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งด้วยนะครับ ตอนสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของศูนย์ อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไว